แบบนี้เจ้าของร้านก็โมโหสิครับท่านผู้ชมพอเจ้าหน้าที่ปล่อยตัวออกมานะมันเอาอีกแล้วท่านผู้ชมครับไปดูภาพเหตุการณ์นะซื้อบุหรี่เหมือนเดิม
เอ้า
เฮ้ย
เออ
แต่เปลี่ยนร้าน
move on ไม่ได้สักที อย่างที่ว่าคือหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวได้ไม่เกิน 48 ชั่วโมงอยู่แล้ว
แล้วปล่อย
ก็ต้องปล่อย
เพราะเจ๋งมันไม่ได้เอาดาบไปฟันใครแต่เหมือนลักษณะจะไปชักดาบเขานี่
อืม
เดินซื้อบุหรี่นะกับแม่ค้านะครับขอซื้อบุหรี่แต่ไม่มีตังค์จ่ายเป็นพระเครื่องได้ไหม แม่ค้าไม่ให้ขู่ด้วยบอกเดี๋ยวกูจะปล้นนะแล้วก็เคยก่อเหตุข่มขืนมาแล้วนั่น
อืม
แม่ค้าเขาก็กลัวสิครับเขาเลยต้องให้บุหรี่ไปแบบนี้นะ20 มิถุนายนเมื่อวานนี้ที่ตำบลวังท่าดีนะที่หนองไผ่เพชรบูรณ์ในพื้นที่ครับเมื่อวานนี้ครับคุณ
ใช่อันนี้คือกำลังเดินออกไป
ชนชินีฮะอายุ 28 ปีเจ้าของร้านนะครับเธอบอกว่าตอนนั้นอยู่ร้านคนเดียวนะไอ้เจ๋งดาบคู่ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดตอนนั้นไม่รู้หรอกว่าไอ้เจ๋งก็นึกว่าเป็นลูกค้าธรรมดานี่แหละบอกว่าขอซื้อบุหรี่หน่อยอย่างที่เห็นนี่แหละจนกระทั่งพี่สาวขี่รถกลับมาเธอก็เลยเดินไปหาพี่นะครับนะไอ้เจ๋งมันวางเหรียญค่าบุหรี่ไว้ให้แล้วก็บอกว่าเมื่อตะกี้เนี่ยล้อเล่งอ้าวลองฟังกันดูครับ
ขอซื้อบุหรี่หน่อย
อ
ขอืซื้อบุหรี่หน่อยทีนี้เราก็เลยบอกว่าเอาอะไรล่ะเอาแบบเอาสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยสีแดงสีเขียวเขาก็บอกว่าอะไรก็ได้แต่ว่าไม่มีตังค์จ่ายนะจ่ายเป็นอันนี้ได้ไหมเนี่ยเป็นพระได้ไหมคะสรุปพี่จะเอาไหมเนี่ยบุหรี่อะไรประมาณนี้
ม อืม อา อา อืม อืม อา
เขาก็บอกว่าเอาเดี๋ยวหาตังค์ก่อน
อา
ทีนี้เขาเลยบอกว่าได้ดูข่าวผมไหม
อา
เนี่ยผมไปปล้นเขามานะไปข่มขืนเขามา
อืม
ไม่เดี๋ยวผมปล้นเลยนะเนี่ยผมไม่มีตังค์นะ
นะครับใช้วาจาในการข่มขู่แบบนี้นะข่มขู่คุกคามแบบนี้แจ้งความได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเธอก็งงนะครับอ้าวตำรวจจับไปแล้วไม่ใช่หรอปล่อยมาแบบนี้เขาจะอยู่กันยังไงนะครับอันนี้ต้องฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะปรับทัศนคติแล้วก็เอาไปตักเตือนอีกสักรอบหนึ่งครับ
ค่ะ